สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวเวียดนาม โฮจิมินห์และฮานอยเมืองหลวงระบบรางแห่งอนาคต การรถไฟเวียดนามทำการทดลองเดินรถไฟฟ้าใต้ดินหมายเลข1สายเบนถันเฉยเตียนในนครหลวงโฮจิมินห์ระยะทาง 19.7 กิโลเมตร มี 11 สถานียกระดับและ 3 สถานีใต้ดิน เป็นครั้งแรกที่มีรถไฟฟ้า 2 ขบวนวิ่งบนเส้นทางทั้งยกระดับและใต้ดินพร้อมกัน ชาวเวียดนามต่างชื่นชมที่ได้เห็นรถไฟสายนี้ สามารถทดลองการเดินรถได้สมกับที่รอคอยมานาน บางคนบอกว่าโชคดีที่ได้เห็นไม่ตายซะก่อน แต่ส่วนมากจะฝันไปไกลกว่านี้ โฮจิมินห์และฮานอยจะเป็นเมืองหลวงระบบรางแห่งอนาคต และเวียดนามจะเป็นประเทศที่มีรถไฟฟ้าเชื่อมต่อกันทุกภูมิภาคมากกว่าทุกประเทศในอาเซียนเทียบเท่าประเทศญี่ปุ่น จากเพจเวียดนามเอ็กเพรสก็มีชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวเวียดนามท่านแรกครับ อนาคตเวียดนามจะมีรถไฟฟ้าเชื่อมต่อภูมิภาคเหมือนญี่ปุ่น สามารถไปทำงานตอนเช้าและกลับบ้านตอนเย็นโดยไม่ต้องเช่าบ้านในโฮจิมินห์ ถึงตอนนั้นเวียดนามคงจะเป็นประเทศที่มีระบบรางที่ยาวที่สุดในอาเซียน ท่านต่อไปครับ ขอโทษนะที่ต้องบอกว่าดีไซน์รถไฟฟ้าสายนี้มันเหมือนยุค 70 มาก ทำไมไม่ออกแบบให้มันล้ำยุคหรือทันสมัยมากกว่านี้ หรือมีเจตนาออกแบบให้มันวินเทจ สำหรับฉันมันดูเชยกว่ารถไฟฟ้าในประเทศไทยนะ ท่านต่อไปครับ ใครที่บอกว่ารถไฟฟ้าสายนี้ใช้ระยะเวลาก่อสร้างนานเกินไปก็ต้องอธิบายว่า เพราะมันเป็นเงินทุนและเทคโนโลยีของญี่ปุ่น ดังนั้นจะให้สร้างเสร็จเร็วเหมือนรถไฟฟ้าจีนที่ไม่มีการตรวจสอบมันก็คงไม่ได้ ท่านต่อไปครับ ตามแผนพัฒนาระบบรางของรัฐบาล คิดว่าอนาคตโฮจิมินห์และฮานอยน่าจะมีรถไฟฟ้าทั้งบนดินและใต้ดินมากกว่ากรุงเทพ ใครที่บอกว่าประเทศไทยพัฒนาระบบรางเร็วกว่าเวียดนามคงต้องทำความเข้าใจใหม่นะ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า กรุงเทพมีรถไฟฟ้ามากกว่าโฮจิมินห์และฮานอยตอนนี้อาจจะใช่ แต่อีก 10 ปีข้างหน้าโฮจิมินห์และฮานอยน่าจะมีมากกว่า ตอนนี้แค่เอาโฮจิมินห์และฮานอยรวมกันก็น่าจะเท่ากับหรือมากกว่ากรุงเทพ ประเทศไทยมีแค่เมืองเดียว ท่านต่อไปครับ กลางปีที่แล้วรถไฟฟ้าสายนี้ก็เคยทดลองวิ่ง เพื่อความแน่นอนจึงต้องทดลองหลายครั้งเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดในตอนใช้งานจริง อย่าให้ล้อหลุดเหมือนโมเดลในประเทศไทยและอินโดนีเซีย ท่านต่อไปครับ รถไฟฟ้าสายนี้ข่าวว่าจะเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการเร็วที่สุดก็วันที่ 30 เมษายนและช้าที่สุดก็วันที่ 2 กันยายนปีนี้ ถ้านับรวมระยะเวลาก่อสร้างจนถึงวันที่ 2 กันยายน ก็ประมาณ 13 ปีนานเกินไปไหมกับ 19.7 กิโลเมตร ท่านต่อไปครับ ดีไซน์รถไฟฟ้าสายนี้มันดูล้าสมัยนะ น่าจะออกแบบให้มันล้ำสมัยมากกว่านี้ หรือว่าฉันมองไม่เข้าใจศิลปะการออกแบบชั้นสูงถึงได้ดูล้าสมัย ใครพอจะบอกได้ไหมถึงแรงบันดาลใจในการออกแบบรถไฟฟ้าสายนี้ ท่านต่อไปครับ รถไฟฟ้าสายนี้ใช้เวลาก่อสร้างนานมากกว่า 13 ปี ถ้าเทียบกับประเทศไทยในระยะทางเท่ากันจะใช้เวลาน้อยกว่าครึ่งหนึ่ง บทเรียนที่ต้องศึกษายิ่งใช้เวลาก่อสร้างนานเท่าไหร่ก็ยิ่งจะทำให้งบบานปลายเท่านั้น จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า เป็นเพราะประเทศไทยมีรถไฟฟ้ามาก่อนเวียดนามตั้งหลายปีจึงมีองค์ความรู้มากกว่า ถ้าเริ่มต้นพร้อมกันฉันว่าเวียดนามน่าจะมีรถไฟฟ้าเชื่อมต่อภูมิภาคแล้ว อีก 10 ปีระบบรางเวียดนามน่าจะครอบคลุมทั่วประเทศ ท่านต่อไปครับ บางคนบอกว่ารถไฟฟ้าสายนี้มันดูล้าสมัยถ้ามองปัจจุบันมันก็ล้าสมัยจริง แต่มันถูกดีไซน์เมื่อ 15 ปีที่แล้วซึ่งตอนนั้นมันดูล้ำสมัยมาก ไม่เชื่อลองไปเทียบกับรถไฟฟ้าในประเทศไทยที่อายุเท่ากันก็ได้ ท่านต่อไปครับ ระบบรางก็เป็นดัชนีชี้วัดอีกตัวในการวัดความเจริญก้าวหน้าของประเทศ ไม่แปลกในช่วง 10 ปีมานี้ประเทศไทยและอินโดนีเซียต่างก็ลงทุนกับระบบรางมากมายมหาศาล เวียดนามอาจจะช้าหน่อยแต่แซงได้แน่นอน ท่านต่อไปครับ รถไฟฟ้าสายนี้จะช่วยลดปัญหาการจราจรที่แออัดในโฮจิมินห์ หวังว่าคนโฮจิมินห์จะใช้รถส่วนตัวน้อยลงแล้วหันมาใช้รถไฟฟ้าแทน ช่วยกันลดปัญหาการจราจรและมลพิษด้วยการอุดหนุนรถไฟฟ้าแห่งชาติ ท่านต่อไปครับ หวังว่าอนาคตเวียดนามจะมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงหัวกระสุนวิ่งเชื่อมระหว่างภูมิภาคนะ อยากเดินทางจากโฮจิมินห์ไปฮานอยโดยใช้เวลาไม่เกิน 2 ชั่วโมงเท่านั้น วอนรัฐบาลเร่งดำเนินตามแผนพัฒนาแห่งชาติ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า รถไฟฟ้าความเร็วสูงเวียดนามจะต้องได้ใช้ก่อนประเทศไทยแน่นอน ดูประเทศไทยสร้างสายแรกมาหลายปีแล้วยังได้ไม่เท่าไหร่ ด้วยเทคโนโลยีการก่อสร้างปัจจุบันนี้เวียดนามน่าจะได้ใช้ก่อน ท่านต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณโฮจิมินห์ที่มีรถไฟฟ้าใช้แล้วจากคุณฮานอยที่มีรถไฟฟ้าใช้มาก่อน ช่วงแรกก็อาจจะต้องปรับตัวมากหน่อย เพราะเข้าใจว่ารถไฟฟ้ามันยังใหม่สำหรับคนโฮจิมินห์ ท่านต่อไปครับ อนาคตเวียดนามจะเป็นประเทศที่เชี่ยวชาญด้านรถไฟความเร็วสูงทั้งเทคโนโลยีและงานก่อสร้าง จนสามารถพัฒนาเป็นระบบของตัวเองได้ ผลิตใช้ในประเทศและส่งออกขายไปทั่วโลก รถไฟสายนี้คือก้าวแรก ท่านต่อไปครับ เริ่มจากรถไฟฟ้าในเมืองแล้วขยายต่อเชื่อมชานเมือง ถ้าเวียดนามสามารถเดินตามแผนพัฒนาชาติได้โดยไม่สะดุด รับรองอีกไม่เกิน 15 ปีเวียดนามจะเป็นประเทศที่มีระบบรางที่ดีและยาวที่สุดในอาเซียน ท่านต่อไปครับ สายที่ 1 สร้างเสร็จทดลองเดินรถแล้วต่อไปก็สายที่ 2 3 4 5 ว้าวนครโฮจิมินห์จะกลายเป็นเมืองหลวงระบบรางแห่งอนาคต หวังว่ารัฐบาลจะดำเนินการอย่างโปร่งใสอย่าให้มีปัญหาด้านการเงินเหมือนกับสายที่ 1 นะ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า สายที่ 1 งบบานปลายเพราะใช้เวลาก่อสร้างเกินระยะเวลาที่กำหนด สาเหตุที่ทำให้เกินระยะเวลาที่กำหนดก็เพราะปัญหาโควิดระบาดไม่เกี่ยวกับรัฐบาล เรื่องนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับรัฐบาลด้วย ท่านต่อไปครับ เทคโนโลยีรถไฟฟ้าน่าจะไม่ยากสำหรับเวียดนามถ้าจะพัฒนาอย่างจริงจัง ขนาดรถยนต์ไฟฟ้าเวียดนามยังมีแบรนด์เป็นของตัวเองได้วินฟาสทำไมรถไฟฟ้าจะพัฒนาเป็นของตัวเองไม่ได้ ท่านต่อไปครับ สาเหตุที่รถไฟฟ้าในประเทศไทยมีมากกว่าเวียดนามเพราะคนไทยสามารถสร้างงานโยธาเองได้ ไม่ว่าจะเป็นสถานีใต้ดินบนดินและยกระดับรวมถึงงานรองรับระบบราง ก็แค่ไปซื้อตัวรถไฟฟ้าจากต่างประเทศมาใส่เท่านั้น ท่านต่อไปครับ นี่คือก้าวแรกของการเป็นมหาอำนาจด้านขนส่งระบบรางในอาเซียน รถไฟฟ้าในเมืองจากนั้นก็ขยายออกชานเมืองและเชื่อมต่อภูมิภาค เวียดนามไม่จำเป็นต้องสร้างสถานีกลางใหญ่โตเหมือนกับประเทศไทย ท่านต่อไปครับ ขอสารภาพว่ารอใช้รถไฟฟ้าสายนี้จนเบื่อไม่คิดว่าชาตินี้จะได้ใช้แล้วมันนานมากเกือบ 15 ปี และการทดลองวิ่งครั้งนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการทดลองวิ่งครั้งสุดท้ายก่อนเปิดใช้งานจริงหรือไม่ ได้โปรดอย่าให้รออีกเลย ทัศนคติของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ ก้าวต่อไปเวียดนามอาจจะช้าหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้เวียดนามกำลังไล่ตามติดประเทศไทย ไม่ได้อยากเอาชนะแค่ใช้ประเทศไทยเพื่อวัดประสิทธิผลเท่านั้น เพราะรู้ว่าอีกไม่กี่ปีเวียดนามจะแซงแน่นอน นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวเวียดนาม ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ